สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง BBkmm นะครับ วันนี้นะครับ Hunter x Hunter มันมีเพิ่มมาอีกครับทุกคนผมเพิ่งมาเห็นนี่ครับข้างล่างนี้เลยครับ นี่ครับเป็นวงล้อแบบนี้ทุกคน แล้วก็มันมีภารกิจประจำวันครับ นี่ครับ แล้วก็อะไรแชร์กิจกรรมครับ นี่ครับพอเราแชร์เสร็จแล้วก็ได้รับของนะครับ มันจะได้อะไรอ๋อมันจะสุ่มฟรีครับมันแบ่งฝั่งสุ่มครับทุกคน เนี่ยครับ ฝั่งสีเขียวอุ้ย ก็ถึงได้กรอบเลยทุกคน ก็ถือว่าโอเคนะ ลองอีกรอบครับ นี่ครับ อันนี้คือฝั่งสีเขียวครับแต่นี่ครับที่ผมอยากได้ครับตัวละครนะครับ Leorio โอเค10 ครั้งนะครับ180 UC ทุกคนก็ถือว่าไม่แพงครับแต่ ผมดูแล้ว เลขน่าจะแพงอยู่ทุกคนเนี่ยครับ 1,200 เลยอะ แล้ว ลด600คือตัวละครอ่ะมัน 1,200 อ่ะทุกคนแล้วมันออกทีละ5ทีละ10อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ180 UC นะครับ10 ครั้งนะครับ นี่ครับอารมณ์แบบวงล้อทุกคน โอ้โหนี่ครับ180 ครั้งได้แค่30ทุกคน โอ้ถ้าตีแบบเฉลี่ย100 ครั้งเหรอ100 ครั้งได้300ทุกคน ก็ต้อง300 กล่องอ่ะโอ้โหประมาณเกือบ 5,000 กว่าเลยทุกคน 5,400 ได้เลยนะ กล่องที่ไร20เอ้ย ไม่ดิ กล่องที่เท่าไหร่วะ 30โอเคเมื่อกี้มีอยู่ ประมาณ 8,000 UC ทุกคน
Enjoy the climb, enjoy the grind, You never really know what's on the other side till you give that shit a try. Know the limit is the sky, Make them take it back what they said about you. Every time they doubt you, make that shit about you. Forget
กดเพลินนะผมบอกเลยนะ โอ้โห คืออยากได้ชุดอะรถไม่ต้องก็ได้ทุกคน ตอนนี้หมดไปประมาณ 1,000 UC แล้ว ผมไม่นับกล่องแล้วนะผมจำไม่ได้ทุกคน โอ้โห มันข้ามได้ไหม นิดเดียว โอ้โหผมว่าใช้เยอะนะทำเป็นเล่นทุกคน ผมสุ่มสัก 2,000 UC วะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ คือมาสไตล์เนี้ย ให้แลกอีกทุกคน โอ้โห ดูสิ180ยากอะ โอ้หมดไปแล้วประมาณ 2,000 UC ทุกคน สุ่มทีละ20เพื่อลุ้นเพื่อลุ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อีกทีดิ ตอนนี้ได้เท่าไหร่ละ โอ้แค่ตอนนี้รถยังไม่ได้เลยทุกคน เกลือเกลือ เรียบร้อยเกลือจัดเลยทุกคน เปิดหน่อยแล้วกันทุกคน โอ้โหได้แล้ว โอ้โห อีกที ทีเนี้ยชุดยากเลย จริงๆถ้าไปชุดดีกว่า ทุกคนใช่ไหม พอ พักขอหน่อยแล้วกัน ขอเลย โอ้โห ขอหน่อยแล้วกัน ไม่ใกล้เคียงเลยทุกคน ขออนุญาต มาเปิด กล่องอันนี้ดีกว่าโอ้โหได้ 1,800 มา มันกดเพลินอ่ะทุกคน เอื้อ เอาหน่อย โอ้โหหมดเยอะอะ พอเลย อีกทีสิ อันเนี้ยเกลือจริงทุกคน โอ้ขออนุญาตรีเกมทุกคน โอเคผมขออีกนิดนึงอีกนิดนึงทุกคน โอ้มันได้ยากขนาดนี้เลยหรอ
Moving forward, and I will never miss my chance, take it now.
โอ้ยากว่ะ
Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own.
ขอหน่อย
I got a chance to break now, here I fucking go.
โอ้โห
Take control
อันนี้หนักเลย
now, I control my flow. And I know that
ขอหน่อย
putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the
โอ้โห
The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off eating their own words like pastries.
ล็อกทุกคน
And you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch and pasties. They can't save me, no I ain't lazy, no. But society has me going so crazy, yo. Don't blame me, no my mind's hazy, yo.
สุดท้ายแล้ว
And I'm sick of me feeling this way daily.
ของจริงอ่ะ โอ้โห ทุกคน เจ็บ พักก่อน ขออนุญาตพักยก ผมหมดไปประมาณ 6,000 UC อ่ะ โอ้โห นี่ครับผมได้คันนี้มา ทุกคน เต็มที่เลย พอพอพอ เจ็บ เจ็บช้ำ ไม่ไหวอ่ะ ทุกคน เดี๋ยวค่อยสุ่มมาแล้ว 10 UC ป่ะ ไม่ไหว แล้วก็ค่อยไปเก็บตอนท้ายไอ้นั่น แล้วกัน ไม่ไหววะ 6,000 UC ยอมเลย มันไม่ได้จริงๆทุกคน ใครลองสุ่มแล้วก็มาแชร์กันหน่อยครับ แต่ของผมแรกแน่นอน ใครโชคดีที่กดแล้วมันได้ก่อนก็ถือว่าแบบโชคดีไปเลยนะครับทุกคน ก็แสดงความยินดีแล้วกัน แต่ผมไม่ไหวจริงๆทุกคนหนักอ่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้แบบโอ้โห ท้อมากเลยครับ แล้วก็ถ้าใครจะเติม UC ก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า search ในเพจก็ได้ครับ BBkmm นะครับ UC ราคาถูกปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Take some action, take the ship and be the captain. Head on
บ๊ายบายครับผม โอเคครับทุกคน วันนี้นะครับ ผมจะมาเอาตัวละครตัวเนี้ยให้ได้นะครับ ก่อนหน้านี้เราได้บัตรมาประมาณ 860 กว่าแล้วทุกคน แล้วก็ผมไปสุ่มนอกรอบมาประมาณ 2,000 กว่า UC ทุกคน แล้วก็ได้มาเนี่ยครับ ขาดอีก 45 แต้มทุกคน จะแลกได้เนี่ย 1,200 เนี่ย เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยทุกคน โอ้โห ผมกล่องนี้ รอบที่แล้วหมดไป 6,000 แล้วก็สุ่มนอกอีกประมาณ 2,000 8,000 UC ทุกคน แล้วก็รอบนี้เรามีอยู่ 20,000 24,000 นะครับ โอเค ไป นี่ครับ ได้ครบแล้ว โอเค ได้เหลือมา โอ้โห แรกครับ โอ้โห ผมโคตรท้อเลยทุกคน เนี่ยได้แล้วทุกคน หมั่นไส้ โอเค ได้แล้ว <laughs> นี่ จะร้องไห้ บาย สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม UC ราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับ ขอแนะนำเพจเติม UC by Admin Export นะครับ เพียงแค่ใช้ ID ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับผม
And I know that I'll be great, how putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the no's.